สวัสดีครับพบกับช่องช่างตั้มกกอกนะครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยข้อยก็ลืมรถบาทนี้ ลืมรถนะครับ รถไปขนไม้ไผ่มาลืมพี่น้องนี่ จอดเทะเลออยู่ ลืมรถลืมรถพี่น้อง รถไปสายสะดอกหาอยู่บ่เห็นพี่น้อง นี่ครับเสื้อขาดพี่น้อง เอาไปลากไม้ไผ่มานะครับ เอาไปลากไม้ไผ่มาขาดจากจากเทื่อพี่น้อง ลากไม้ไผ่มานะครับ เสือกขาดเสือกขาดพี่น้อง เราก็จะไปแก้เสือกออกนะครับ สังกะสีกับสังกะสีแมงทับพลูพี่น้องเอ้ย ลืมรถพี่น้องลืมรถโอ้มาจอดเทลือคอยหาจนว่าพี่น้องเอ้ย ไปขนไม้ไผ่ลากไม้ไผ่มานะครับนี่ นี่ก็แปลงผักนะครับนี่ พี่น้องนะครับ แปลงผักนะครับ วันนี้ก็ได้ลากไม้ไผ่มานะครับนี่นะครับเยอะแยะนะครับไม้ไผ่นะครับ ไปลากมาจาก <coughs> บ้านสวนนะครับ ของแมงกะบี้นะครับ ที่ ที่ของย่าอาชินะครับ พี่น้อง มาดูแปลงผักนะครับ นี่นะครับ เราก็ได้ใส่ปุ๋ยไว้นะครับ เพื่อให้มันซึมลงไปนะครับนี่ครับ ปุ๋ยคอกนะครับ เป็นปุ๋ยขี้วัวนะครับนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบแปลงนะครับ นี่นะครับ เราก็จะหาดอกไม้มาปลูกตรงนี้นะครับนี่ ตรงโน่นตรงนี้นะครับนี่ แล้วก็เอารากไม้นะครับ มาตกแต่งนะครับ <coughs> แต่ขนมาก็สองเที่ยวนะครับ เยอะมากนะครับ ไม้ไผ่นะครับ นี่นะครับ เราก็มีต้นไทรเกาหลีนะครับ อันนี้เขาเรียกอะไรเดฟหรือเปล่านี่นะครับนี่ ปลูกตั้งแต่ปีกายนี้นะครับนี่ นี่นะครับ นั่นก็เป็นไม้ไผ่นะครับ ก็หารถข่อยอยู่ไปทางไหนเนาะลืมหมดรถพี่น้องเอ้ย โอ้ปั๊มน้ำก็ยังขึ้นอยู่นะครับ เดี๋ยวดึกๆค่อยมาปิดนะครับ เพราะมันทำงานตลอดนะครับ ยังไม่มีเวลาซ่อมนะครับ เราก็จะดึงท่อขึ้นมานะครับ มาดูว่ามันรั่วตรงไหนนะครับ อันนี้ก็งานช้างนะครับ ต้องใช้สองสามคนนะครับ ดึงขึ้นนะครับ นี่นะครับ การทำงานของมันนะครับ เปลืองไฟนะครับ ทั้งวันทั้งคืนนะครับ วันหนึ่งวันหนึ่งไม่รู้มันหมุนกี่รอบนะครับ นี่นะครับ ทำงานตลอดนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวส่งออกนะครับ ดันออกนะครับ ทำงานทำงานนะครับ คนใช้น้ำก็ทำงานตลอดนะครับ <coughs> ลืมรถลืมรถพี่น้องเอ้ยนะครับ ยางก็เก็บไปขายแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะครับ แขนกระโปตุกตู้ตกต้นนะครับ เราก็จะเอารถกลับนะครับ ข้อยก็ลืมรถพี่น้องเอ้ยนะครับ ลืมน้องค้ำคูณนะครับ ก็คิดอยู่ว่ารถข่อยไปอยู่ไสพี่น้องเอ้ยนะครับ นี่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องช่างตั้มกกอกนะครับ